สวัสดีครับผมรายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 10 เดือน 8 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเชลซีล้มแลกตัวดูซานเชลซีเล็งลาเวียปาดหน้าหงส์แล้วก็เรื่องของปารีสแจ้งเนย์มาร์ไม่อยู่ในแผนผมแล้วไปฟังครับ ก่อนจะเข้าไปฟังกันต่อแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เชลซีล้มแลกดูซานทีมเชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตัดสินใจไม่แลกตัวระหว่างโรเมลู ลูกากูบวกเงิน 40 ล้านยูโรประมาณ 1,520 ล้านบาทแลกกับทีมยูเวนตุสและให้ดูซานวลาโฮวิชกองหน้ามาแทนจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังโดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าลูกากูมีการตกลงย้ายทีมไปยูเวนตุสแล้วและได้ตกลงเซ็นสัญญา 3 ปีเหลือแค่รอทางเชลซีอนุมัติและทางทีมต้องการคว้าตัวดูซานมาด้วยเช่นกัน แต่สุดท้ายแล้วทางเชลซีได้ตัดสินใจปิดการเจรจาดีลนี้แล้วและกำลังมองหาทางเลือกอื่นถึงแม้ว่าทางทีมสนใจดูซานวลาโฮวิชก็ตามส่วนลูกากูนั้นสโมสรก็กำลังหาทางออกให้ซึ่งอาจจะเป็นการส่งตัวให้สโมสรซาอุดิอาระเบียช่วงเดือนกันยายนนี้แทน เชลซีเล็งลาเวียปาดหน้าหงส์ลิเวอร์พูลมีลุ้นหลังทีมเชลซีได้ยื่นซื้อโรเมโอลาเวียมิดฟิลด์จากทีมเซาแธมป์ตันบอกเลยว่าลิเวอร์พูลอาจเสียให้เชลซีไปเชลซียื่นซื้อลาเวียด้วยข้อเสนอรวมโบนัส 48 ล้านปอนด์ประมาณ 2,112 ล้านบาทตามรายงานจากเดวิน ออสนิติสผู้สื่อข่าวฟุตบอลคนดังแห่งค่ายดิสแอธเลติกเมื่อวันพุธที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเล็งเสนอไปแล้วหลายครั้งโดยล่าสุดยื่นไป 16 ล้านปอนด์ประมาณ 2,024 ล้านบาทแบบรวมโบนัสเรียบร้อยแต่ก็ยังโดนทางเซาแธมป์ตันปฏิเสธ ล่าสุดเชลซีเข้ามาร่วมแจมด้วยเสนอราคาที่สูงกว่าโดยทางเซาแธมป์ตันยังยืนยันที่จะปล่อยตัว 50 ล้านปอนด์ประมาณ 2,200 ล้านบาทถึงกระนั้นเชลซียังเล็งคว้าตัวมอยไซ ไกเซนโดจากทีมไบรตันเป็นเป้าหมายหลักแต่ยังคงเจรจาไม่สำเร็จโดยทางไบรตันตั้งค่าตัวไว้ที่ 100 ล้านปอนด์ประมาณ 4,400 ล้านบาท ปารีสแจ้งเนย์มาร์ไม่อยู่ในแผนปารีสแซงต์แชร์แมงได้ออกมาประกาศว่าเนย์มาร์จะไม่อยู่ในแผนการทำทีมในซีซั่นหน้าไม่เพียงเท่านั้นยังมีคนอื่นที่โดนไปด้วยโดยหลุยส์ คาสโปกที่ปรึกษาด้านกีฬาของเปแอสเชได้เรียกเนย์มาร์ มาโก แวร์รัตติ อูโก เอเกติเก้และม้วนเมนนาให้มารับทราบว่าทั้งหมดไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมอีกต่อไปโดยทุกอย่างเกิดขึ้นผ่านขั้นตอนการหารือและข้อตกลงระหว่างคาสโปกกับหลุยส์ เอริเก้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยสื่อดังฝรั่งเศสเผยต่อไปว่าเอริเก้ยอมรับเรื่องดังกล่าวหลังจากคาสโปกให้สัญญาพร้อมหานักเตะใหม่มาเสริมในช่วงที่เหลือของตลาดหน้าร้อนแต่เป้าหมายหลักตอนนี้คือการปล่อยส่วนเกินออกไปเสียก่อนเพื่อจัดการเพดานค่าแรงและการเงินของทีมเรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หลุยส์ เอริเก้กุนซือจะอยู่ได้นานแค่ไหนถ้าหากขาดตัวหลักสำคัญของทีมไป ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ